สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีครับผม เฮ้ยเพื่อน ฮัลโหล เอ่อ ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ เพื่อนได้กลับวันไหนคะเพื่อน สวัสดีครับ เหมือนผอมลง น่าจะผอมลงอยู่ค่ะ น่าจะผอมลง ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ แต่ก็ต้องมาดูอาการ อยู่ แต่ว่าก็ต้องเว้นระยะห่างอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ยัง แยกห้อง แล้วก็แยกจานชามเออยี่สิบสี่ใกล้แล้วเพื่อนอีกสามวัน สวัสดีค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ ไม่ มันได้ตรวจอีกรอบไหม ไม่ได้ตรวจ แต่ว่าคือตรวจไปยังไงก็ ก็ยังเป็นบวกอยู่ดี แต่ว่าเชื้อมันก็แบบว่า ที่อ่านนะคือเชื้อมันก็ไม่สามารถแพร่ได้ เพราะว่า เชื้อมันไม่ได้แบบอยู่ในระยะที่มันแพร่แล้วอะไรเงี้ย พร้อมเหรอคะ อยู่ที่แบบนั่งหรือเปล่า พี่ไปโรงพยาบาลมาค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ก็รอดูว่าจะไออยู่ไหม เพราะว่าไอหายยากมาก กะขึ้นเหรอคะ ก็ <laughs> ก็เป็นจริงๆกะจริงนะเนี่ย กะจริง จริงเหรอ เออ มีแต่คนบอกก็ผอมลง มีใครอยากถามอะไรไหมคะ <laughs> เกี่ยวกับโรคผอมใช่ไหมคะ เดี๋ยวว่าจะจะกินแต่แต่รู้สึกนะว่าตัวเองผอมลง เพราะว่ากินได้น้อย พี่ยู <laughs> ไอซียูนะพี่ยู ยูไลฟ์ฟู้ดพีทหรอ บอกอาการโควิดหน่อยครับ อันแรกเหรอคะ หมายถึงตอนแรกหรือว่าตอนนี้ เสียงดีขึ้นไหมคะ เสียงดีขึ้นไหม น่าจะดีขึ้นนะ ขอบคุณค่ะ อยู่โรงพยาบาลเหงาไหม เหงาไหมหรอ ก็นิดนึง แต่ว่าก็มีเพื่อนๆคุยก็ช่วยทำให้หายเหงา ได้เลย คิดถึงบ้านไหม คิดถึงบ้านค่ะ เพราะว่า อยู่ที่ไหนก็ไม่อยู่เหมือนบ้านนะเนาะ แต่ก็อยู่โรงพยาบาลก็ ก็สบายค่ะ สะดวกอยู่ เพราะว่าพี่ๆที่โรงพยาบาลก็ดูแลดีมาก อยู่ทั้งหมดดีขึ้นแล้วครับเพื่อนบิว เอ่อ อยู่โรงพยาบาล ตั้งแต่วันที่เก้าค่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณ สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่วัน สิบสี่วันค่ะ สิบสี่วัน สิบสาม สิบสี่วันค่ะ สิบสี่วัน ประมาณนี้ เอ่อ นอกจากเพื่อนที่เขาใหญ่มีใครติดด้วยไหม ก็นอกจากเพื่อนที่ไปด้วยกันก็มีพ่อกับแม่ค่ะ ที่ติดนะคะ ส่วนคนที่บ้านนอกนั้นก็ไม่มีใครติดค่ะ จริงเหรอ เออ ปลอมลงจริงๆเหรอ เออ พี่อาสวัสดีค่ะ ไม่ได้ทักใครก็ อย่ากดนะคะ เพราะว่ามันลันมองไม่เห็น สวัสดีครับ หลังจากออกโรงพยาบาลกักตัวค่ะ คือจริงๆแล้วมันเหมือนมีในใบที่เขาแจ้งมาว่า เอ่อ ปฏิบัติตัวหลังจากออกโรงพยาบาลมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ ก็ จริงๆเราก็ยังไม่มั่นใจตัวเองนะว่าแบบ เรายังจะสามารถแพร่เชื้อได้หรือเปล่า แต่ว่าเราก็แยกตัวเองออกมาค่ะ ว่า ว่าว่าว่าแบบแยกแยกเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแยกเหมือนเดิม ป้องกันเหมือนเดิม ใช่ คนติดเชื้อเยอะมากเลย แล้วก็มันติดง่ายมากๆเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่หายนะคะ ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ แต่ว่าพลอยเข้าก่อน ก็เลย ก็เลย ก็เลยยังไม่ได้ออกนะคะ โรงพยาบาลธรรมชาติมากเลย <laughs> อยู่บ้านแล้วเพื่อน ก็ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างติดกันไวมากๆ แล้วก็ติดกัน เยอะมากช่วงนี้ ตอนพี่ตรวจเจ็บไหมอะ เจ็บนะ พูดถึงมันแบบ แบบมันแสบขึ้นมาอย่างนี้เลย ว้าบตอนแย่ไป แบบ ตอนแรกคิดว่าทนได้แต่แบบ ตาแบบขยิบอย่างนี้เลยแบบมันแบบมันแสบมาก แล้วก็ไอ้ที่แบบตรวจตรงคอใช่ไหม ก็ จะอ้วก <laughs> ตอนที่แบบตอนแรกเก่งแล้วนะ แบบว่าตอนเขาแหย่เข้าไปก็ ไม่ไหวเหมือนกัน อือฮึ สู้ๆครับ <laughs> กูไก่ กูไก่ จะพิมพ์ว่าเป็นห่วงใช่ไหม <laughs> พิมพ์ถูกสวัสดีค่ะพี่กุ๊กกิ๊ก ฮัลโหล ขอบคุณมากครับ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ตอนแรกก็เห็นกูไก่พิมพ์กูไก่เป็นนะก็เลยคิดว่าเอ๊ะกูไก่จะพิมพ์ว่ากูไก่เป็นห่วงหรือเปล่า มีอาการยังไงบ้างครับเอ่อ ตอนที่เป็นนะคะก็คือเป็นไข้ เป็นไข้ตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนจะตาแดงด้วยแล้วก็แบบแสบตาแล้วก็ระคายคอค่ะจริงๆอาการเหมือนที่ที่ทางกรมเขาเรียกว่าไงที่ที่ที่เขาเขียนไว้ว่าแบบอาการโควิดเป็นยังไงคือเป็นอย่างนั้นแทบหมดเลยค่ะแล้วก็ มีท้องเสียบ้างนิดหน่อยค่ะตอนเป็นไข้ขึ้นสูง เอ่อพอหลังจากนั้นพอหลังจากไม่มีไข้เราก็เหลือแต่ไอค่ะแล้วก็มีเสมหะประมาณนี้ค่ะ พอหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดหลายรอบมากสี่รอบได้ ขอบคุณค่ะ เอ่อที่โรงพยาบาลที่รักษานะคะคือจริงๆแล้วทุกๆที่อ่ะพลอยเชื่อว่าเขารักษา เอ่อตามอาการนะคะแบบว่าเราอาการหนักมากแค่ไหนถึงขั้นที่แบบต้องให้ยาต้านแล้วหรือยังก็จะเป็นการรักษาของแล้วแต่ ที่ ค่ะ แต่ก็ ในเกณฑ์ของการให้ยาต้านก็ต้องดูตามเกณฑ์ของคุณหมอว่าเรามีเกณฑ์ที่แบบต้องให้ยาต้านแล้วหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านแล้วค่ะ จริงเหรอ ผอมลงจริงๆใช่ไหม แย่แล้วแต่ก็รู้สึกนะว่าตัวเองผอมลง เสียงใช่ไหมมันเหมือนยัง ยังมีแบบเอ่อคือว่าพอกินยาละลายเสมหะค่ะมันก็เลยแบบว่าเหมือนยังแบบขับเสมหะออกมาอยู่มันก็เลยแบบเหมือนยังมีเสียงขึ้นจมูกอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับบ้านเราต้องกักตัวค่ะต้องกักตัว คนรักษาที่โรงพยาบาลเยอะไหมอืมไม่แน่ใจเลยค่ะเพราะว่า <laughs> ไม่เห็นคนอื่นเลย ขอบคุณค่ะเพื่อน ขอบคุณครับ ติดโควิดครั้งแรกค่ะตกใจค่ะช็อกเลยแบบว่าเอ้า ติดโควิดตอนนั้นคือเราก็คิดว่าเฮ้ยเราจะไปติดใครหรือเปล่า แบบตอนนั้นแบบตอนที่เราเป็นแบบเราแพร่เชื้อเราหรือยังก็จะแบบเป็นอย่างนั้นค่ะแล้วก็ที่ห่วงที่สุดเลยก็คือแม่ค่ะตอนนั้นแบบคือไปไปไหนด้วยกันตลอดแล้วก็กลัวจะติดแม่แล้วก็ติดคนที่บ้านอันเนี้ยแบบ แบบ ห่วงที่สุดเลย ขอบคุณค่ะ ไม่เหงานะคะมีเพื่อนคุยอยู่ ขอบคุณค่ะ อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ อยากรู้ว่าหลังเป็นและหายจนตอนนี้ร่างกายจะเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ อันนี้พลอยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม คือเคยอ่านมาว่าบางคน แบบบางเคสที่เป็นใช่ไหมคะ คือแบบจมูกไม่ได้กลิ่นแบบหลายเดือนเลยก็มีรับรสไม่ได้หลายเดือนเลยก็มีเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ร่างกายของแต่ละคน ว่า เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า พลอยก็พลอยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบมันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบทุกคนไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนที่พลอยเป็นก็ได้กลิ่นนะคะ รับรสได้ แต่ว่ารสมันจะแปลกๆตอน ตอน ตอน ตอนแรกๆคือแบบมันจะแบบเปรี้ยวเลย หวานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ได้กลิ่นนะ ตอนนี้ได้กลิ่นปกติค่ะ แล้วก็รับรสได้ดีขึ้น อืม ปอดใช่ไหม <laughs> ปอดใช่ไหมคะ เอ่อ ของ ของพลอย พลอยเอ็กซเรย์สี่รอบไม่ได้ลงปอดนะคะ แต่ว่า ถ้าลงปอด อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจริงๆต้อง ต้องถามคุณหมอ เพราะว่าก็ไม่ได้แบบรู้มากว่าแบบว่า ปอดจะทำงานเป็นยังไง แต่ว่าก็ ก็มีเคสที่แบบว่าลงปอดก็ ก็น่าจะเป็นวิทยาทานได้ หายใจเหนื่อยไหมคะ ตอนนั้นหายใจเหนื่อยค่ะ ตอนที่นั่งรถมาโรงพยาบาลเหนื่อยมาก แค่แบบนั่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หายใจไม่ออก เพราะว่าต้องใส่แมสใช่ไหมคะ ใส่แมสใช่ไหม ใส่แมส แบบนั่งใส่แมสนั่งรถไปโรงพยาบาลก็คือแบบว่า พี่ไปหาเขาบอกว่าขอถอดแมสได้ไหมคะ แต่ว่าคือตอนนั้นอยู่ในรถนะ แล้วแบบรถแบบมันกั้นกัน ก็คือ พี่คนขับก็จะอยู่ฝั่งนี้ เราก็จะอยู่ด้านนี้ ก็บอกเขาว่า ขอถอดแมสได้ไหมคะ แบบหายใจไม่ทันหน่วย ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ เราก็รอดูว่า จะมีอาการอะไรหรือเปล่า ก็ต้องยังคงเว้นระยะห่างอยู่ค่ะ เออ ตอนไปค่ะ ตอนไปที่พลอยบอกเมื่อกี้คือตอนไป ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ เหลือแต่อยากไออย่างเดียว วางไว้ เอาจานให้หน่อยดิ
กี่ใบ
จานสองใบถ้วยใหญ่ๆ อันหนึ่งกะละมังก็ได้ ที่มันเป็นแบบถ้วยกะละมังอ่ะ อันหนึ่ง เอาช้อนให้พลอยด้วยนะ ขอบคุณค่ะ เอาช้อนให้ด้วย ผอมลงใช่ไหม สวัสดีค่ะ พี่เคส ขอบคุณค่ะ หมอไม่ได้นัดให้ไปตรวจอาการนี่ค่ะ ก็คือ ก็ต้องสังเกตตัวเองตอนนี้ คุยกัน คุยกับน้องสาว <laughs> คุยกับน้องสาวให้เอา ให้เอาจานมาให้หน่อย พอดีว่าจะกินข้าว โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นช่วงที่ก็ยังอันตรายอยู่ก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะอันนี้ช่วยได้เลยจริงๆแล้วว่ามันมันติดได้ทุกที่เลยนะคะโควิดอะก็อยากให้ทุกคนระวังตัวแล้วก็เว้นระยะห่างดีที่สุดค่ะอันนี้แบบดีที่สุดเลยแล้วก็ เขาเรียกว่าไงคือเราก็ไม่รู้ว่าแบบใครติดหรือว่าไม่ติดโควิดนะคะยังไงก็ดูแลตัวเอง ให้มากๆค่ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย